มาคือทั้งประเทศเนี่ยมหาลัยต่างๆ ที่มีเรียนเฉพาะกฎหมายอิสลามเนี่ย มันมีอยู่แค่ไม่กี่มหาลัยซึ่งเป็นของคนอิสลามอย่างเดียว เพราะฉะนั้นที่เขาเรียนกันจบมากี่สิบปีเนี่ยกลุ่มนี้จะได้ถูกดึงมาเป็นศาลหมดเลย เทียบเท่าศาลไทยเลย นะครับ ถ้าไม่สกัดไว้อันตรายมากๆขึ้นอีกเพราะว่าตามคำสอนคัมภีร์กุรอาน คือถ้ามุสลิมทำผิดทำชั่วอะไรก็แล้วแต่เขาต้องปกปิดความผิดด้วยกัน แล้วมุสลิมทั่วโลกคือเรือนร่างเดียวกัน สิ่งที่ตามมาคือถ้าคนไทยเราเนี่ยไปมีเรื่องหรือมีเหตุการณ์แล้วแต่เขาเขาก็จะกดไว้ไม่ให้ให้มีปัญหากับเรา แล้วเขาก็มีเรื่องของโควต้า นะครับในนี้มีอีกนะครับ นะครับมันจะมีเรื่องพรบฮัจญ์แล้วก็มีเรื่องของโควต้า นะครับมีโควต้าให้สิทธิมุสลิมได้เรียนฟรี แล้วก็เข้าเรียนโดยไม่ต้องสอบแข่งขันตามมหาวิทยาลัยต่างๆมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสาม เรื่องนี้ท่านเคยได้ยินข่าวนี้ไหมฮะมีโควต้า ยังไม่เคยใช่ไหมฮะ เขามีการสอดไส้เข้าโควต้าให้ทั้งการเรียน แล้วก็เข้าทำงาน นะครับให้เฉพาะกลุ่มมุสลิมในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับโดยอ้างว่าเพื่อความสมานฉันท์ แต่จริงๆพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรคนพื้นที่ในสี่จังหวัดเนี่ยคนที่ถูกทำลายมากที่สุดคือคนไทยพุทธฮะ นะครับ พระก็ถูกฆ่าสามเณรเจ้าหน้าที่รัฐทั้งตำรวจทั้งทหารถูกฆ่าทั้งๆที่คนไทยพุทธถูกทำลายจริงๆโควต้าควรจะให้คนที่ถูกกระทำถูกไหมฮะ แต่กลับไปให้อิสลามเขา ผลปรากฏว่าคนมุสลิมในสี่จังหวัดจากเคยมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดแสนคนตอนนี้มีเกือบสองล้านคนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยคนของเขาก็เยอะขึ้นมาแต่คนไทยพุทธ ไม่ได้โควต้า ถูกฆ่าถูกทำร้ายจากเคยมี หกเจ็ดแสนคนตอนนี้เหลือไม่ถึงแสนคน นี่คือสิ่งที่เขากลืนกินเรา โดยอ้างกฎหมายกฎหมายไปเอื้อให้เขาเพิ่มอีกแต่คนของเราลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้ปัญหามันคือไอ้โควต้าที่ออกมาก่อนหน้านี้ มันได้ไปทำให้คนมุสลิมอยู่ใน ข้าราชการกระทรวงต่างๆเต็มไปหมดเลย นะครับแล้วเขาเป็นเรือนร่างเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยทุกอย่างมันถูกปกปิด ผมไปเดินสายกันมาเนี่ยผมถึงรู้ความจริงว่าหน่วยงานรัฐต่างๆหลายที่นะครับถูกเขาครอบงำไปแล้วเรื่องหลายเรื่องถูกดอง นะครับ นะครับเนี่ยหลักฐานจะอยู่ที่ผมที่ยื่น หน่วยงานราชการของรัฐทั้งหมดเลยตรงนี้ทั้งหมด ส่วนคนที่ รับรับไม่ได้รู้ความจริงบางส่วนนะครับเขาก็ยังช่วยกันอยู่ ตอนนี้ก็ยังมีว่าเหลือมีเจ้าที่ข้าราชการหลายๆคนนะฮะก็รู้ความจริงเขาก็ ช่วยยันไว้นะฮะ นะครับท่านเพราะงั้นอันนี้คือเรื่องส่วนรวมก่อนนะฮะ ในในนี้จะมีหลักฐานทั้งหมดไม่ว่าสิ่งที่เขา เพิ่มเติมมาแม้กระทั่งร่างพรบฮัจญ์ฉบับใหม่ นะครับเรื่องของธนาคารอิสลามอย่างเงี้ยท่านท่านเคยทราบข่าวใช่ไหมครับว่ามีการบริหารขาดทุนหลักสี่ห้าหมื่นล้านอย่างเงี้ยเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ
สิบกว่าปี ขาดทุนทุกปีเลย
ครับ
สิบกว่าปีเหลือเชื่อ
แต่แต่เงินที่เอามาจ่ายหนี้ตรงนี้ไม่ใช่เงินของ ซาอุหรืออะไรนะครับ ถ้าเป็นแบงก์ต่างประเทศอย่างเช่นซิตี้แบงก์ฮ่องกงแบงก์หรืออะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่การบริหารหรือเงินต่างๆต้องมาจากประเทศของเขาเอง แต่ธนาคารอิสลามเนี่ยใช้ชื่อทางการอิสลามแต่ ใช้เป็นงบประมาณแผ่นดินเป็นคนจ่ายให้โดยผ่านกระทรวงการคลังให้กระทรวงการคลังถือหุ้น เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาบริหารขาดทุนมามหาศาลอย่างนี้ ยังไม่มีผู้บริหารคนไหนถูกต้องรับผิดชอบเลย นะครับนี่คือเรื่องใหญ่มาก นะครับเงินของเรานะครับอาชญากรรมทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้ นะครับ แล้วมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวมากคือเงิน เงินเอาเงินของคนทั้งประเทศไปให้ให้ให้กลุ่มผู้บริหารของทางอิสลามบริหารแล้วขาดทุนมหาศาล แล้วเอางบประมาณนี้จ่ายต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ
มันมี